สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คลับ ฟรายเดย์ โชว์ย้ายช่องพี่ฉอดตอบชัดเรื่องความขัดแย้งมีไหมหลังจากออกอากาศทางช่อง GMM 25 มานานล่าสุดรายการ คลับ ฟรายเดย์ โชว์ ของเช้ง 2561 ก็ตัดสินใจย้ายไปออกอากาศทางช่องอมรินทร์ทีวี 34 ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 2 มกราคมนี้เวลา 16 นาฬิกาเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวพี่ฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาประธานบริษัทเชน 2561 จำกัดและยังเป็นหนึ่งในพิธีกรรายการดังกล่าวบอกกับมติชนออนไลน์ว่าเป็นการย้ายเพื่อความเหมาะสมเนื่องจากช่อง GMM 25 มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่เนื่องจากกลุ่ม The One Enterprise ซึ่งนำโดยบอยถกลเกียรติวีรวรรณเข้าบริหารก็มีการปรับในหลายๆเรื่องและจะเน้นให้ช่อง GMM 25 Trendy New Generation Lifestyle และ Entertainment ซึ่งผู้ชมเป็นคนละกลุ่มกับแฟนรายการ คลับ ฟรายเดย์ โชว์ ในส่วนรายการ คลับ ฟรายเดย์ โชว์ The Series จะย้ายไปช่องวันแต่ คลับ ฟรายเดย์ โชว์ จะย้ายไปอมรินทร์ซึ่งไม่ได้เป็นเพราะมีปัญหาหรือความขัดแย้งอะไรแต่คิดว่าน่าจะตรงกับกลุ่มเป้าหมายผู้ชมฉอด สายทิพย์กล่าวในที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ